สมัยก่อนเรายื่นกันเนอะ
พี่เจ
เออใช่เมื่อก่อน
เออสนุกดีแล้วเรายื่นมากัน
โอ้ไม่ Y2K เลย
ห้าสี่สาม
เออใช่
อ่ะคิมคะวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพีจอยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับกูลิโกะค่ะแล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพีจอย
อ่าฮะเป็นไงบ้างครับผลิตภัณฑ์เรียกว่าสองรสชาติใหม่
ใช่ก็เป็นสองรสชาติใหม่เลยอะค่ะก็คือ Vanilla Hokkaido Milk อันนี้ก็คือเป็นรสชาติที่แบบถ้าใครชอบ Hokkaido Milk อะค่ะตัวนี้ก็จะหอมแล้วก็ละมุนนม Hokkaido มากๆค่ะแล้วก็พร้อมกับบิสกิตที่กรอบนอกแล้วก็ข้างในก็คือแบบละมุนมากเลยอันเนี้ยก็ฟินมากค่ะแล้วก็อีกรสหนึ่ง Belgian Chocolate อันนี้เป็นช็อกโกแลตแท้ๆที่มาจากเบลเยียมเลยนะคะตัวนี้ก็คือเข้มข้นมากๆอร่อยมากๆอันนี้คือคิมจะชอบ
<laughs> ชอบเป็นพิเศษใช่ไหม
ชอบ
เห็นบอกว่าชอบทานอยู่แล้วด้วย
จริงๆชอบทั้งสองรสเลยค่ะมันแล้วแต่อารมณ์ค่ะแต่ว่าตัวช็อกโกแลตอะคิมจะมีเคล็ดลับแบบเอามาแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็เอามากินเวลาที่เราแบบ
อ่า
ทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือคลายเครียดได้แล้วก็แบบอร่อยมากๆรสชาติพรีเมียมมากๆแต่ว่าราคาแตะต้องได้
อ่าฮะเรียกว่าพีจอยนี้คือไม่ได้ทานเล่นอย่างเดียวสามารถไปตกแต่งไอศกรีมหรืออะไรอย่างนี้ได้หมด
ใช่ค่ะอย่างช่วงตอนนี้ก็กำลังเข้าหน้าร้อนพอดีเลยนะคะก็สามารถที่จะเอาพีจอยเนี่ยมาตกแต่งไอศกรีมได้หรือว่าจะกินกับช็อกโกแลตเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเอาไปเสียบเป็นคนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คือสามารถที่จะจินตนาการแล้วก็ create ได้หลายหลายอย่าง
เรียกว่าพกพาน้องๆก็สามารถใส่กระเป๋าไปโรงเรียนทานเล่นได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็พกตอนนี้คิมก็พกมา
ตายเหอะ
เอ้ย
<laughs> คิมพกไปทุกที่เลยค่ะแล้วก็แบบที่บ้านก็มีจิกไปทีละกล่องสองกล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันหมดก็โวยวายแบบแย่งกันแล้วตอนนี้
สุดท้ายให้ฝากอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ฝากพีจอยด้วยนะคะสำหรับสองรสใหม่ด้วยนะคะอร่อยมากๆค่ะรสชาติพรีเมียมสุดๆค่ะก็อยากให้ลองกันนะคะ
โอเคนะไปนะอ่ะ
งานบอลล่าสุด
พี่จอยแล้วคิมจอยไหมฮะ
คิมจอย
คิมจอยเป็นไงฮะบรรยากาศงาน
ร้อนค่ะ
งานบอลช่องสาม
งานบอล ร้อน
เออร้อนไปเลยโชว์ของเราเป็นไงคิมเอาเล่าก่อนโชว์ของเรา
โชว์ของเราเหรอคะ
เออ
เป็นไงอะ <laughs> ก็สามสาว
<laughs> ใช่สาม
ค่ะก็รู้สึกเหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอะ
ใช่
รู้สึกว่าแบบ เราก็ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถึงอายุจะเพิ่มขึ้นแต่เราก็ยังแบบเออเต้นกลางแดดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ยังมีแรงวิ่งทั่วสนามเลยนะแรงวิ่งยังมีแรง
ยังมีแรงอยู่ ตราบใดที่แฟนคลับมีแรงเราก็จะมีแรงค่ะ
มีแรงอ่า
เห็นว่าได้เป็นภาพประทับใจถ่ายรูปกับแฟนๆเนาะเป็นไงบ้างแฟนๆยังแบบให้การสนับสนุนยังเชียร์เราอยู่
มาเชียร์เยอะเลย
ก็ โอ้ดีใจมากเลยค่ะคือยังเหนียวแน่นมากๆแล้วก็มาให้กำลังใจเราเต็มที่มากๆค่ะเพราะว่าคือเขาต้องมา
อืม
set up ตั้งแต่วันก่อนด้วยค่ะแล้วก็ อย่างพวกเคสของแต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยคูณไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่มาแล้วก็ไม่ใช่แค่ของเราแต่ว่าแฟนคลับคนอื่นก็น่ารักมากๆให้ความร่วมมือได้ดีมากๆเลยค่ะ
อ่า
อย่างอุณหภูมิในสนามร้อนแล้วค่ะพี่หมากถอดเสื้อนี่ร้อนขนาดไหนคะ
ร้อนแรงยิ่งกว่า
คือยังไงคะพี่แอนยุ้ยถอดหรือยังไง
อันเนี้ยคิมอ่ะขึ้นรถไปแล้ว
อ่า
กำลังรอพี่หมากกลับบ้านแล้ว
ก็ ว่าแต่
คิมไม่เห็นช็อตนั้นนะคะแต่ว่าเราก็คิดว่า
อืม
ถ้านางเตะเข้าจะถอดอะไรบ้าง
เออ
เพราะขนาดแบบว่ายังเตะไม่เข้าอ่ะถอดเสื้ออยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ยังถอด
เห็นว่าคือแบบแชร์เยอะมากเต็มโซเชียลไปหมดเลย
ค่ะ ก็ดี
กระแสชื่นชมเออกระแสชื่นชมพี่หมากมาแรงมากเรื่องการดูแลหุ่นพิษหุ่นถอดมาแล้ว
แบ่งปัน โอ้
เออเป็นไง
ก็ ไม่รู้ก็ดีดีค่ะก็ถือว่าได้แบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เออได้ คือ เออ พี่จริงแล้วเขา
ไม่ห่วงใช่ไหมคะไม่ห่วง
ก็มีนิดหน่อยอะที่แบบ ก็ยิงไม่เข้าไม่ใช่หรอ
เออ
<laughs> นึกออกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วถอดทำไมอย่างเงี้ยหรอ
อืม
เขาไม่ได้บอกค่ะเขาอยู่ๆก็ถอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าก็แซวเล่นๆว่าถ้าเตะเข้านี่ก็คือจะถอดกางเกงด้วยป่ะ
อ่าอ่า
จะได้ถามไหมว่าตอนนั้นน่ะเขาคิดอะไรเขาถึงได้แบบว่าเออตัดสินใจถอด
ถามนะแต่เอ๊ะจำไม่ได้นางคงบอกว่าแบบเหมือนร้อนป่ะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแบบเปิดไปอย่างนั้นแหละ
ร้อนร้อน แต่ moment หวานก็ไม่ส่างเลยเนาะบอกลงบอกรักกันกลางสนามบอลไม่เกรงใจใครเลย
บอกรักด้วยเหรอ
บอกรักใช่เขาเรียกเธอที่รักนะสุดที่รักอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อที่พี่บอยถาม
ที่ว่าวอยถามอ่ะ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
จังหวะนั้นเป็นไงเขินไหมจริงๆเราอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ได้ยินไหมคะทีม
ไม่คิมขึ้นรถไปแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้ว
เราเหมือนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยสักอย่างเดียว
ไม่ได้อยู่เลย
อืม
บอลครึ่งหลังคือเราหมดแล้วไงคะก็กลับบ้านแล้ว
เออ ทุกคนก็โฟกัสความหวานทุกคนก็โฟกัสไปยังงานแต่งเลย ขนาดไหนแล้วงานแต่ง
เออ ไม่รู้
อ่าแต่พีพีเขาพร้อมนะพีพีเขาบอกถ้าเราแต่งเขาจะไปร้องเพลงให้เลยนะ
ใครนะคะ
พีพีอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
จริงเขาประกาศเลยเขาบอกว่าถ้าพี่หมากแต่งหนูจะไปร้องเพลงให้เลย
โอ้ย พูดแล้วนะ
<laughs> อ่ะยังไงผมพูดถึงพีพีนะเขาบอกว่าเขาจะไปร้องเพลงให้เรางานแต่งเรา
ยินดีค่ะดีใจมากค่ะถ้าสมมติว่าไปร้องแต่ว่าพูดแล้วนะ
อ่า
คืนคำไม่ได้นะ
เราได้ผู้จัดการติดต่อไปคุยก่อนไหมว่าเอ้ยคิวว่างไหมถ้าเกิดที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อาจจะแจ้งไปอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีก็ได้ว่ามาได้หรือเปล่า
อ่า ต้องเช็คคิวให้ตรงกัน
ค่ะเดี๋ยวบอกจะมีเวลาอยู่
บอก เดี๋ยว รู้กำหนดการคร่าวๆอย่างทีมว่าช่วงวันไหนเดือนไหนอะไรเงี้ย
เออเดือนก็เดือนพฤศจิกาค่ะ
อ่าอ่า
ใช่โอ้ยอีกหลายเดือนเลย
อืม
ไม่ว่างก็ไม่รู้จะว่างไงแล้วนะ
<laughs>
<laughs> อีกตั้งนานใช่
อย่างวันนี้เรียบหรือว่าแจ้งได้หรือยังเอ่ย
วันเดี๋ยว เดี๋ยวเออ เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนแบบ เดี๋ยวไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ก่อน
เยอะไปก่อนเนาะอุบไว้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวหน้ามาบอกค่ะ
เดี๋ยวเดือนหน้าบอก
เดี๋ยวหน้าบอก
เพราะว่ามีอีเวนต์อีกแล้ว
ไม่มี ไม่ เออเราก็น่าจะคิดบ้างแบบนี้เนาะ
อืม
เก็บไว้เผื่อ
อ่า
เออเดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงเลยแล้วกัน
อ่า
ช่วงนี้ก็รับงานเยอะไปก่อนไว้เอางานเงินช่วยการแต่งเนาะช่วงนี้
ค่ะใช่ค่ะช่วงนี้ก็ ทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ ก็คือแบบ ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนงานละครเรายังมีค้างอยู่บ้างไหมคิมก่อนถึงวันแต่ง
มีตอนนี้ on air อยู่นะจ๊ะ
หมอหลวงหมอหลวง
เรื่องหมอหลวง จันทร์อังคารนะคะก็ฝากด้วยค่ะแล้วก็
ที่
ปิดกล้องไปแล้วเรื่องสืบลับหมอระบาดคนละเรื่องกับหมอหลวงนะคะแต่ว่าชื่อหมอเหมือนกัน
นี่แล้ว เออหมอเหมือนกัน
อันเนี้ยน่าจะ on air แบบกลางๆปีค่ะ
อืมที่ถ่ายทำค้างอยู่มีบ้างไหมที่ยังทำค้าง
ที่ตอนนี้ถ่ายละครจบไปหมดแล้วค่ะแล้วก็คงไม่ได้รับในปีนี้แล้วค่ะก็น่าจะรับอีกทีหนึ่งปลายปีหรือว่าหลังงานแต่ง
ธรรมดา ครับ อืม ปีหน้า
เห็นว่าเรตติ้งขึ้นเอาขึ้นเอา
เออเดี๋ยวหมอหลวงเรตติ้งดีมากเออ
โอ้ ใช่ใช่ก็ดีรู้สึกแบบพอไปอ่าน
ก็เออเป็นไง
feedback แล้วชื่นใจมากเลยค่ะเพราะว่าคือเราก็รู้เราก็ชอบตั้งแต่ตอนที่เราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าเป็นละครที่ feel good แล้วก็ เป็นละครน้ำดีที่อยากจะให้คนได้ดูแล้วก็อมยิ้มไปกับเราทุกๆตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนดูก็ได้รับสื่อสารแบบสิ่งที่เราต้องการที่จะแบบ express ออกไปก็ดีใจมากๆค่ะที่ทุกคนแบบชอบแล้วก็ชอบตรงที่แบบ ไป search ข้อมูลกันต่อ
อ่า
ก็คือเหมือนละครจบแต่ว่าก็ยังไปสืบหากันต่ออะไรเงี้ยว่าอันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสนุกดี
แต่ อ่าใช่แต่เนื้อหาในละครค่อนข้างแฝงความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรอะไรไปด้วยนะพี่
ใช่ค่ะอันนี้ยังน้อยนะคะเดี๋ยวต่อไปจะมีเรื่องแบบเข้มข้นกว่านี้ขึ้น
อืม อืม
เยอะๆเลยค่ะ
อืม ซึ่งตอนถ่ายทำยากไหมเราต้องจำเรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะที่นอกจากบทเรา
เอาคิมไม่
จำใช่ไหมจำพี่โยคือจำ
คิมไม่พี่โอค่ะ พี่โอต้องจำคิมคือพูดภาษาแบบธรรมดาเลยยุค
อ่าอ่า
5G เลยค่ะคนอื่นคือโบราณกันกระหน่ำ
อืม คนเรียกบัวบ้างหรือยังเรียกบัว
เรียกแล้วค่ะตอนนี้ก็คือไปไหนมีแต่คนแบบพี่บัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
บัวขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เรียกคิมเบอร์ลี่แล้วตอนนี้
โอเคนะ
ค่ะ
คิมเบอร์ลี่ อัปเดตเรื่องบ้านหน่อยค่ะบ้านเป็น
เอาเรื่องบ้าน
อ๋อบ้านใช่ไหมคะตอนนี้ interior เข้าแล้ว น่าจะประมาณแบบสิงหาเนี่ย
อันนี้เป็นเรือนหอในกรุงเทพหรือเป็นที่เชียงใหม่
อันนี้ในกรุงเทพค่ะ
ก็คือที่เป็นเรือนหอในกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ทำไมหน้าเดี๋ยว
น้องไม่น่าอย่างนั้นเนาะ
อย่างก็คือขึ้นอยู่กับเราไหมคะ ทุกสิ่งอย่างในบ้านก็คือ ตามใจเราไหมคะ
เออตามใจเราไหม
เออจริงๆเรื่องบ้านเนี่ยคือพี่หมากอะมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะค่ะคือ เราดูแค่องค์ประกอบรวม แล้วก็ ให้พี่หมากตกแต่งห้องแบบ100%ก็ให้เขาแต่งตกแต่งห้องแบบ living room ไปอะค่ะแล้วก็จริงๆเรื่องบ้านอะพี่หมากค่อนข้างช่วยเยอะค่ะเพราะว่าเราแบบไม่ว่างเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าขนาดมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยเขาก็จะเลือกได้ว่าอันเนี้ยขนาดพอดีกับอันนี้นี่
เตรียมห้องทายาทไปเลยไหมเพราะว่าบางคนเขาก็เตรียมแผนไว้ก่อนเลยทุกอย่างไม่ได้เสร็จสรรพเลยไงจะต้องแก้ไข
เนาะ ต้องมีอยู่แล้วแหละ
มีค่ะ
อา ตกแต่งเป็นคือยังไงครับวางแผนไว้ยังไง
ก็ห้องน้ำเป็นสีฟ้าค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบ
สิ่งที่ชอบ
ไม่ใช่
ก็ไม่ดีว่า
แต่ว่าพี่หมากบอกว่าอยากได้ลูกชาย
อยากได้ลูกชาย
ก็เลยทำมา
หนูเป็นผู้หญิงไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคน
แต่ว่าเป็นสีฟ้าก่อน
สัญญามีจนกว่าจะได้
ใช่
อันนี้คือเสร็จทันก่อนวันแต่งแน่นอน
เออพี่ช่วยบอกสถาปนิกด้วยนะคะว่า
เอาให้ทันเอาให้ทัน
หนูอ่ะกลัวแต่งงานแล้วจะไม่มีบ้านอยู่นะคะก็ฝากด้วยนะคะ
เออ
มีความล่าช้าหรือมีปัญหาอะไรคะ
ไม่มีปัญหาเลยเอาจริงๆคือสถาปนิกเราแล้วก็ interior เราค่อนข้างน่ารักมาก โชคดีมากที่แบบไม่มีปัญหาเหมือนคนอื่นเขาคือเราก็กลัวเหมือนกันค่ะว่าจะมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันล่าช้าจากปลายปีที่ฝนตก
อ๋อ
ค่อนข้างเยอะค่ะมันก็เลยช้าไปหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆมันก็ถือว่าเร็วแล้วค่ะ
แต่ดูจากนี้คิดว่าทันไหมคะที่วางไว้ จากที่เราเห็นตอนนี้
หวังว่า
ก็อยากให้ทันสิงหาค่ะ
กี่สิบล้านกี่สิบล้านคะพิม
สิงหาค่ะ ค่ะ
กี่ล้านกี่ล้านกี่สิบล้านคะ
ราคาหลัก
ก็หนักสุดตั้งแต่เขาซื้ออะไรมาแล้วอะ
ขนาดยังไม่รวมตกแต่งเนาะยังไม่รวม
เออหนักค่ะหนักหนักจริงค่ะแต่ว่าเราแบบเราช่วยๆกัน
50 ล้านนะ
งบบานไหมคะทีม งบบานไหมคะ
บานโอ้โหบานแบบ
เออสบายยังไง
บานเลยอ่ะ ใช่กว่าจะมีไม้โทอ่ะ
เออ
บานเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับกิม
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวอินเสิร์ตเนาะ
Welcome to Star Society.